สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แมรี่กับพ่อหยวนมีคิวพาน้อง yohanyoshi ไปดูการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ที่สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์ค่ะ เนื่องจากน้องทั้งสองคนเนี่ยชอบดูการ์ตูนเรื่องคามากค่ะ และอยากดูการแข่งขันของจริงว่าเป็นยังไงเหมือนในการ์ตูนไหม แต่เสียดายค่ะ ที่ช่วงเวลาที่ครอบครัวเราไปบุรีรัมย์เนี่ยไม่มีการแข่งขันรถยนต์ค่ะ แต่มีแต่การแข่งขันมอเตอร์ไซค์ OR BRIC Superbike หรือเรียกอย่างเป็นทางการว่าการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบเชิญชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะว่าถูกใจเด็กๆหรือเปล่า
เย้ ตอนนี้เรากำลังมาดูแข่งรถครับโก้ผิดแข่งมอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อ แข่งมอเตอร์ไซค์เหรอครับโอ้โหที่สนามอะไรครับช้าง International Circuit ใช่ไหมอืม
ใช่ครับ ที่สนาม ใช่ครับ พอไหม
คุณโยชิคุณเชียร์เบอร์อะไรครับ
ห้าสีเขียว
สีเขียวเบอร์อะไรครับ
เบอร์ห้า
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสีเขียวเบอร์5จะเข้ารอบไหมจะชนะไหม คุณแม่เชียร์เบอร์อะไรครับ
แม่เชียร์ผู้หญิง
ผู้หญิงเบอร์8ครับสีแดง รอดูคุณพ่อเชียร์สีเหลืองเดี๋ยวมาดูกันใครชนะ
โอ้สีเขียวสู้ๆ
ก็ ขอติดตามกันต่อไปนะครับจริงผมว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่ผมว่าพวกเรา
ตอนนี้นะคะการแข่งขันก็จบไปแล้ว1รายการค่ะ เสียดายที่ต้องออกจากสนามก่อน เพราะต้องรีบไปเตรียมตัวดูฟุตบอลต่อเย็นนี้ค่ะ เด็กๆเนี่ยร้องเสียดายกันใหญ่เลย เพราะอยากดูต่อค่ะ คงต้องมาใหม่คราวหน้าแล้วค่ะ มาบุรีรัมย์รอบนี้เหมือนเด็กๆอ่ะจะติดใจดูกีฬากันนะคะ ต้องขอบคุณจังหวัดบุรีรัมย์มากเลย ที่มีสนามกีฬาดีๆ ให้ครอบครัวเราเนี่ยได้มาทำกิจกรรมกันในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่อง yohanyoshi ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้แมรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ